ศิลปินไทยหนึ่งเดียวบนเวที ที-ป๊อป บุกเอเชีย ไทแทนเตรียมสร้างตำนานศิลปินไทยหนึ่งเดียวบนเวที 2023 ฮาร์เบอร์ชิลล์ คาร์นิวัล ที่ฮ่องกง มีเรื่องดีๆประดับโปรไฟล์ได้ตลอดจริงๆ สำหรับหนุ่มหล่อออร่าแรงแถมไม่ได้มีดีแค่หน้าตาไทแทน ที่ทอนที่ประสานศิลปินชายเดี่ยวหนึ่งเดียวจากค่ายเพลง 411 Music ในเครือบริษัท 411 Entertainment จำกัดของ Big Boss กึ้งเฉลิมชัย มหากิจศิริ งานนี้เตรียมไปสร้างตำนานบทใหม่ หลังเคยเป็นศิลปินที-ป๊อปคนแรกในรายการ Get Real พอดแคสต์ชื่อดังของเกาหลีรวมถึงศิลปินคนแรกที่จัดคาเฟ่ขอบคุณแฟนคลับตอนครบรอบ1ปีเดบิวต์ล่าสุด ยังได้ชื่อว่าเป็นศิลปินไทยหนึ่งเดียวที่จะได้ขึ้นแสดงบนเวทีกลางน้ำของเทศกาล 2023 ฮาร์เบอร์ชิลล์ คาร์นิวัล ในวันเสาร์ที่ 5 สิงหาคมนี้ที่ฮ่องกงอีกด้วย ในส่วนของการแสดงดนตรีกลางน้ำท่ามกลางวิวสุดงดงามของอ่าววิกตอเรียณบริเวณหวานใจฮาร์เบอร์ฟรอนต์จะมีการแสดงดนตรีกว่า 20 โชว์ โดยนักดนตรีรุ่นใหม่กว่า 40 ศิลปินจากทั่วเอเชีย ซึ่งในวันเสาร์ที่ 5 สิงหาคมนี้ช่วงเวลา 20:45 น.ถึง 21:45 น.จะเป็นการแสดงของไทแทนสังกัด 411 Music จากประเทศไทยต่อเนื่องด้วยตัวท็อปสาย R&B จากประเทศเกาหลีใต้อย่างเรดดี้สังกัด 1C1 โดยหนุ่มไทแทนเผยว่ารู้สึกตื่นเต้น เพราะเป็น live performance stage แรกในต่างประเทศของผมเลยขอบคุณการท่องเที่ยวฮ่องกงที่ให้โอกาสผมได้ไปร่วมแสดงในงานเทศกาลนี้ผมกำลังฝึกซ้อมอย่างหนักทั้งร้องและเต้นโดยนอกจากเพลงตัวเองใน EP อัลบั้มที่ทอน1 STEPU Call แล้ว ผมยังเตรียมเพลงพิเศษไปโชว์ด้วยอยากทำโชว์นี้ออกมาดีที่สุดครับ